กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย yuji กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะฮะ โดยคลิปในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการหา scroll ชนิดต่างๆนะผมแบบฟรีๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำการเติมเงินใด ๆ เลยนะฮะ โดยวิธีการในที่นี้นะผมเราจะไม่ทำการรวมนะฮะตัว quest หรือว่าความสำเร็จต่างๆนะผมที่เราได้รับเพียงครั้งเดียวนะฮะดังเช่น ค่าความสำเร็จที่ได้รับจากการเล่นบันทึกผจญภัยนะครับผมซึ่งแต่ละบทเนี่ยมันก็ทำการแจก scroll ทีละ 5 scroll นะครับเราจะไม่นับตรงส่วนนั้นนะซึ่งวิธีการต่างๆที่ผมจะทำการบอกเพื่อนๆนั้นนะฮะจะเป็นวิธีการที่สามารถทำการวนฟาร์มไปได้เรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่มันกำหนดมีทั้งรายอาทิตย์รายเดือนนะผมแล้วก็รายวันด้วย จะมีวิธีการไหนบ้างนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคลิปนี้สปอนเซอร์โดย Yada Game Center ครับ ครับเติมเงินเกมมือถือเกือบทุกเกม ราคาโคตรถูก ถูกจริงๆนะครับลองไปเทียบดูได้ งานดีเครดิตแน่น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ๋ออย่าลืมบอกว่ามาจาก yuji นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ วิธีแรกนะครับผมระบบเช็คอินรายเดือนนะครับผมตรงส่วนนี้นะฮะทุกคนจะได้รับกันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเดือนหนึ่งนะครับผมจะมี 4 สัปดาห์ แต่ละสัปดาห์นะผมตัวเกมจะทำการแจกตัว scroll ให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่นนะผมอาทิตย์แรกของการเปิดเกมนะฮะก็ทำการแจก scroll 5 ชิ้น อาทิตย์ที่2เนี่ยก็จะเป็น scroll แสงมืด 1 อัน อาทิตย์ที่3เนี่ยจะเป็น scroll ส้ม 10 ชิ้น อาทิตย์ที่4นะผมจะเป็น scroll 4-5 ดาว 1 อัน วิธีต่อมานะผมจะเป็นกิจกรรมพิชิตบอสล่าค่าหัวนะฮะกิจกรรมนี้นะผมจะเป็นกิจกรรมถาวรฮะที่ทำให้เพื่อนๆนะผมสามารถลงไปทำการตีฆ่าบอสนะครับผมก็เอาจำนวนที่เพื่อนๆทำการฆ่าได้เนี่ยมาทำการแลกเป็น scroll ให้กับเพื่อนๆไปนะฮะแต่ละบอสนะผมทุก4ตัวจะทำการแลก scroll ได้ 1 อันนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆทำการตีบอส2ตัวนี้พร้อมกันนะครับผมทุกๆ 4 วันจะได้รับ2 scroll นะฮะวิธีการถัดไปนะผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบ PVP ตัวรางวัลของ PVP นะผมถ้าเกิดเพื่อนๆทำการเล่นอันดับได้นะฮะในแต่ละอันดับนะผมก็จะทำการแจกตัว scroll ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผมตั้งแต่โก1ขึ้นไปนะฮะจะทำการแจก2 scroll ต่ออาทิตย์นะครับผมแล้วก็แจกเพชรแดงด้วยนะ อย่างเช่นผมตอนนี้นะผมทำแต้มอยู่ที่ 3,600 ขึ้นไปพอจบอาทิตย์นะฮะผมก็จะรับ scroll เป็นรางวัลนะผมโดยใน PVP Arena นี้นะผมก็จะมีรางวัล season ด้วยนะครับผมซึ่งรางวัล season นะฮะเราจะได้รับนะผมต่อเมื่อตัว Arena เล่นไปถึง 4 สัปดาห์แล้วนะผมมันจะแจก 1 ครั้งนะฮะซึ่งในตอนที่ผมอยู่นี่นะผมอีกราวๆ 2 อาทิตย์นะผมก็จะทำการแจก scroll ตรงส่วนนี้แล้วนะฮะซึ่งจะบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆเลยนะผมสำหรับรางวัล scroll ราย season นะฮะอีกส่วนหนึ่งนะผมก็จะเป็น Arena ดวลเดือดนะผมซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่คล้ายคลึงกับตัว Arena ท้าดวลปกติเลย แต่ว่าในส่วนนี้นะฮะเราจะว่าเป็น Arena RTA ก็แล้วกันนะครับก็จะมี season เหมือนกันแล้วก็จะมีรางวัลรายสัปดาห์เหมือนกันนะฮะ วิธีที่4นะผมก็ใช้แต้ม Arena ในการแลก scroll นะครับผมซึ่งอาทิตย์หนึ่งนะผมสำหรับตัว PVP ก็จะได้รับตัวคัมภีร์เวทมนต์หรือว่า scroll ส้มนะครับผมอาทิตย์ละ3มันส่วนคัมภีร์ในตำนานนะฮะก็จะเป็น scroll 4-5 ดาวนะครับผมอันนี้จะทำการแลกได้เดือนละ1ครั้งนะฮะถัดไปนะผมจะเป็นในส่วนของร้านค้ากิลในส่วนนี้นะผมเพื่อนๆจะสามารถทำการแลก scroll ส้มนะฮะได้ถึง 3 อันต่ออาทิตย์หนึ่งนะผมพร้อมทั้งนะฮะยังสามารถแลก scroll แสงมืดได้ถึงเดือนละ1ใบอีกด้วยนะครับผมและยังไม่พอนะฮะเพื่อนๆยังมีโอกาสที่ทำการแลก scroll แต่ละธาตุ3 scroll ต่อธาตุต่อสัปดาห์อีกด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีแต้มเหลือๆเนี่ยก็สามารถนำมาแลกได้นะครับถัดไปนะครับผมห้องพิเศษแห่งหอคอยสู่สวรรค์โดยห้องพิเศษนี้นะฮะเพื่อนๆจะสามารถมีตั๋วเข้าได้นะผมก็ต่อเมื่อเพื่อนๆทำการเล่นหอคอยสู่สวรรค์หรือว่าหอคอยนภาหอคอยธาตุต่างๆนะผมนับ1ครั้งนะครับผมก็คือ1แต้มนะฮะสะสมครบ10แต้มเพื่อนๆจะได้รับตั๋วในการเข้าห้องพิเศษ1ตั๋วนะฮะสามารถสะสมได้เรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดมีแล้วนะฮะก็สามารถนำตั๋วพิเศษนะผมมาทำการเข้าห้องพิเศษเพื่อทำการเล่นได้นะฮะซึ่งห้องพิเศษนะผมก็จะมีโอกาสที่เราทำการ drop ตัวเศษ scroll ส้มนะครับผมแล้วก็เศษตัว scroll คัมภีร์ในตำนานนะฮะพร้อมทั้งยังมีโอกาส drop scroll ตัวเต็มทั้งคัมภีร์ในตำนานนะผมแล้วก็คัมภีร์เวทมนต์ปกติด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆดวงดีมากๆนะผมก็ยังมีโอกาส drop scroll แสงมืดอีกด้วยนะฮะวิธีที่ 7 ระบบทักษะอาชีพนะผมจะเป็นส่วนของการเล่นแร่แปรธาตุนะผมซึ่งเราสามารถทำการ craft scroll ส้มได้นะผมวันละ1 scroll เลยนะฮะซึ่งเราต้องทำการ up level ถึงเลเวล6ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถทำการ craft scroll ได้ ซึ่งวัตถุดิบในการ craft scroll นะครับผมก็แสดงให้เห็นอยู่บนหน้าจอแล้วนะฮะก็จะมีแกนเวทเข้มข้นนะครับผม15 ชิ้นใบไม้แห่งนิรันดร์นะครับผม10 ชิ้น ตัวผินผนึกเวทนะครับผม10 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ตัวคัมภีร์ธรรมดาอีก10 ใบนะฮะในส่วนวิธีสุดท้ายนะครับผมกิจกรรมใน field วิธีนี้นะครับผมจะเป็นวิธีที่เพื่อนๆทำการเล่นกิจกรรมของเกมนะครับผมซึ่งจะมีทุกๆวัน ซึ่งในทุกๆกิจกรรมนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆทำการเล่นนะฮะผมจะมีโอกาสได้รับ scroll ต่างๆเป็นของรางวัลด้วยนะฮะแม้กระทั่งเศษ scroll นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆทำการเล่นติดใน 1-50 อันดับนะครับผมก็จะรับตัวเศษ scroll หรือไม่ก็จะเป็น scroll ตัวเต็มเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะเล่นไม่ติดอันดับใดๆเลยเพื่อนๆก็ยังได้รับหีบคัมภีร์ลึกลับอีกด้วย ซึ่งหีบคัมภีร์ลึกลับพวกนี้นะครับผมก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับผมได้รับเศษ scroll ส้มนะครับผมเศษ scroll ในตำนานนะฮะ scroll ในตำนานนะครับผม scroll ส้มพร้อมทั้ง scroll ธาตุต่างๆ ทั้งหมดเลยนะผมรวมถึงแสงมืดอีกด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆดวงดีนะก็ได้รับ scroll แสงมืดไปเลยนะฮะซึ่งเพื่อนๆนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสใดๆนะฮะถ้าเกิดไม่ติดอันดับนะครับโดยทั้งหมด 8 ข้อนี้นะผมก็จะเป็นวิธีการหา scroll ทั้งหมดนะฮะที่มีในเกมนี้ณตอนนี้นะครับถ้าใครถูกใจคลิปแบบนี้อยากให้มีอีกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ See you again นะครับผมแล้วเจอปืนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Ay, ay, ay.